คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับ วันนี้ก็จะมาสรุปครับผม ตัวละคร 3 ดาวน่าปั้นนะครับนะ แน่นอนครับผมว่าเมื่อเหล่าเซนเซทั้งหลายครับผมพอมาเริ่มเล่นเกมนี้ก็ต้องมีคำถามตามกันมาแล้วครับว่า พี่ครับ ผมต้องปั้นตัวละคร 3 ดาวตัวไหนไปบ้างนะครับนะซึ่งนะครับผมตัวละคร 1 ดาว 2 ดาวน่าปั้น เราเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ ดังนั้นตัวละคร 3 ดาวน่าปั้นก็จะเป็นคลิปนี้แทนกันแล้วกันนะโดยตัวละคร 3 ดาวนะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าเราได้มานะครับนะตัวละครที่เราควรจะต้องรีบดันนะครับผมขึ้น 5 ดาวปืน 1 ก่อนใครเพื่อนครับผมก็คือเหล่าตัวละครตัวนี้เลยครับผมแถวบนนี่เลยนะครับนะแต่ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่จำเป็นครับผมที่ต้องดัน 5 ดาวปืน 1 ทุกตัวต่อไป เพราะบางตัวครับผมจะเน้นในเรื่องของการ support party นะดังนั้นเนี่ยต่อให้ไม่ใช้เป็น 5 ดาวปืน1นะครับผมเราก็สามารถจะใช้ตัวของน้องๆแกได้นะครับผมในสภาพ 3 ดาวนะแต่ต้องบอกครับผมว่า support บางตัวก็ควรจะต้องดันขึ้น 5 ดาวปืน 1 หรือปืน 2 ไปนะครับผมเพื่อรับในส่วนของ ability ต่างๆ ตามมาโดยตัวละครครับผมนะมาดูกันเลยครับผมในส่วนของมหาเทพแบกทีมทั้งหลายครับผมนะก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะครับเชโรโน่ครับผมเป็นตัวละครที่ใช้บ่อยมากอีกตัวหนึ่งนะ ตัวละครตัวนี้ถ้าอยากให้สมดุลที่ดีครับผมก็คือ 5 ดาวปืน2นะครับผมนะรับรองว่าใช้ยาวเลยครับฮารุนะครับผมเป็นตัวละครที่เราสามารถฟาร์มเศษได้นะดังนั้นตัวละครตัวนี้มีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมนะทำขึ้น 5 ดาวปืน 3 ได้ยิ่งแจ่มเลยครับค่อยๆฟาร์มเอาจากด่าน hard ได้นะครับยูริครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถฟาร์มเศษจากด่าน hard ได้นะและก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถือว่า OP มากๆเพราะสามารถใช้ลงได้ทั้งด่านสีเหลืองและด่านสีฟ้าถ้าในกรณีที่ตัวละครสีฟ้ามี damage ไม่พอนะครับนะตัวละครขาดสีฟ้าก็สามารถเอาอีริครับผมเป็นตัวแบกได้ แน่นอนครับผมยิ่งเยอะยิ่งดี 5 ดาวปืน 3 ได้ยิ่งดีครับนะแต่อย่างที่บอกไปครับผมไม่ต้องไปรีบฟาร์มมากค่อยๆฟาร์มเศษจากด่าน hard ไปเรื่อยครับค่อยๆดันขึ้นมาเป็นอะไรที่ดีมาก ชุนนะครับผมตัวเทพลง arena ทุก season ตราบใดที่มีน้องอยู่นะครับผมช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของการลง arena ยิ่ง arena ล่าสุดเป็น arena สนามในเมืองชุนยิ่งมีบทบาทมากขึ้นในส่วนของ raid boss ครับผมชุนจะมีผลมากครับผมในส่วนของการลง raid boss ไคเดนเจอร์ครับ อาสุสะซัมเมอร์ครับผมตัวละคร limited นะครับนะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ใครที่เข้ามานะครับผมนะช่วงTrinity Summer เนี่ยก็จะได้แนะนำเปิดตัวละครตัวนี้กันอยู่แล้วล่ะ เป็นตัวละครลดเกราะของสีฟ้าครับผมนะสามารถช่วยได้เยอะมากในการลง raid boss รวมถึงการทำ challenger ต่างๆ เป็นตัวละครครับผมที่จะอยู่ที่ประมาณ 5 ดาวปืน2กำลังดีเลย อาโกครับผมเป็นตัว support ครับผม buff สาย critical นะครับนะตัวละครตัวนี้สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ตัวละคร 3 ดาวแล้ว แต่แน่นอนครับผมว่า 5 ดาวปืน 1 ก็ช่วยให้เราฮิวแรงขึ้น ยิ่งถ้าเกิดเป็น 5 ดาวปืน 2 ก็จะยิ่งฮิวได้ดีขึ้นนะมันช่วยในเรื่องของการประหยัดใส่ตัวฮิวในปาร์ตี้ได้เยอะมากครับนะสำหรับตัวของอาโกะ3ดาวใช้ได้ 5 ดาวปืน 1 ใช้ดี 5 ดาวปืน 2 ยิ่งแจ่มเลย วากาโบนะครับผมตัวละคร damage หลักเลยของสีฟ้านะครับนะเรียกว่าถ้าอยากได้ damage แรงๆ damage สวยๆครับวากาโบครับผมคือทางเลือกที่ดีมาก ตัวละครตัวนี้ครับผม 5 ดาวปืน 2 ขึ้นไปนะครับนะ ลุงโฮครับผมนะลุงโฮเนี่ยเป็นตัว support นะครับผมเป็นตัวคอย buff attack และก็เร่งเกจให้กับปาร์ตี้ครับดังนั้นเนี่ยงานหลักๆของลุงก็คือลงไปและไม่ตายก็ถือว่าพอแล้ว ดังนั้นตัวละครตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 5 ดาวปืน 1 ครับ ยูกะกับกีฬาสีครับผมหน้าที่หลักก็ไม่ต่างกับลุงโฮนะก็คือลงไปแล้วก็อยู่รอดให้ได้นะครับนะดังนั้นตัวละครตัวนี้จึงไม่มีความจำเป็นต้องปั้นปืนอะไรสูงขนาดนั้น 5 ดาวปืน 1ครับผมถือว่ากำลังสวยไม่ปวดหัวเกินไป ฮิมารีนะครับนะเป็นตัวละครคล้ายๆกับอาโกะครับผมก็คือเน้นในเรื่องของการ support ปาร์ตี้เป็นหลักเลยแน่นอนครับผมตัวละครตัวนี้ 3 ดาวใช้ได้นะครับนะแต่ถ้าอยากจะให้โกงไข่เทพต้องขึ้น 5 ดาวปืน 2 ครับผมเพื่อปลดล็อก ability นะครับนะ ที่ตอนขึ้น 5 ดาวปืน 2 ไปทำให้ buff นานขึ้นนะครับนะมันจะส่งผลครับผมให้ตัวของฮิมาริเนี่ย buff พร้อมๆกันกับตัว damage ของตัวของอาโกะไปเลย ต่อไปครับผมฟูกะปีใหม่ครับผมเป็นตัวลดค่าคอร์สตัวละครตัวนี้ 3 ดาวก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะแน่นอนครับผมนะเป็นตัวละครที่เอามาเล่นคู่กับตัวของมิกะได้ดีมากๆเรียกว่ามิกะไปไหนฟูกะตามไปด้วยเสมอเลย และก็ตัวของมิกะนะครับนะตัวละครตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว bug ของเกมก็อีกตัวหนึ่งก็ว่าได้ครับและเป็นตัวละคร limited ด้วย stat ค่อนข้างจะสูงกว่ามาตรฐานฝ่ายตรงข้ามนะมาตรฐานทั่วไปเลยครับนะ ดังนั้นตัวละครตัวนี้ครับผมถ้าอยากให้คุ้มๆก็ต้องขึ้น 5 ดาวปืน 2 ขึ้นไปแน่นอนครับผมหลายๆคนมั่นใจนะครับผมว่าอยากจะดันตัวละครตัวนี้ขึ้น 5 ดาวปืน 3 กันเยอะเพราะว่าโหดจริงๆครับผมตัวของมิกะนะ อันนี้คือเหล่าตัวละครเทพนะครับผมนะแบกทีมนะผมมิกะนี่ต้องบอกเลยว่าแบกเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าสามารถลงแม้กระทั่ง raid boss ฟ้ายังได้เลย ต่อไปครับผมเทพใช้ยาวนะครับผมตัวละครเหล่านี้นะครับนะก็คือปั้นมาและสามารถใช้ได้ยาวๆนะครับนะและเป็น key หลักในการลง raid boss หลายตัวเลย ตัวแรกครับผมอาซุสะนะครับผมตัวละครตัวนี้เราสามารถจะเอาฟาร์มเศษจากร้านค้า raid boss ได้ เป็นตัวละครที่ปั้นมาเลยครับผมเพราะว่า damage ก็ดีลดเกราะก็ได้นะครับนะ อารูนะครับนะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการทำ critical damage ที่สูงมาก จึงเหมาะครับผมเอาไปรอเล่นนะครับผมในส่วนของงานอีเวนต์ต่างๆ กิจกรรม raid boss ครับผมก็ลงได้ครับ damage คีถือว่าสูงมากๆตามไปด้วยนะ และเช่นเดียวกันครับผมเป็นตัวละครที่เราสามารถฟาร์มเศษจากด่าน hard ได้ ตัวของมากินะครับผมตัวละครตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวของอสุสะนะก็คือมี damage ที่สูงและมี skill ลดพลังป้องกันครับและยังสามารถฟาร์มจากเศษร้านค้า raid boss ได้ด้วย ต่อไปนะครับผมนะบิโดรินะครับผมบิโดรินี่ก็ต้องละไว้นิดนึงก็คือผมเอาโมโมอิมาด้วยครับผมเพราะว่า 2 ตัวนี้เวลาอยู่คู่กันค่อนข้างจะถือว่าเก่งเป็นพิเศษ แต่ถ้าเกิดอยู่คนเดียวนะครับผมในกรณีของบิโดรินะบอกได้เลยว่ารู้สึกว่าเฉยๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดมีโมโมอิอยู่ด้วยค่อนข้างจะถือว่าเก่งตัวหนึ่งเลยนะ ค่า cost ก็ถูก skill ก็ดีนะครับนะคอย heal party ได้ด้วย บวกกับหลักๆก็คือสามารถฟาร์มเศษครับผมจากร้านค้า raid boss ได้ด้วยนะทั้ง 2 ตัวเลยครับนะ โครุครับผมเป็นตัว heal ของสีแดงครับผมแบก heal ได้ดีมากๆตัวหนึ่งตัวละครตัวนี้ครับผมนะแนะนำขึ้น 5 ดาวปืน1ขึ้นไป เพื่อจะได้หวังผลในการ heal ที่แรงขึ้น ในอนาคตโฮรุสามารถจะแลกได้ในส่วนของร้านค้า raid boss ทำให้การฟาร์มเศษของโครุเป็นหนึ่งในตัวการที่ฟาร์มง่ายมากอีกตัวหนึ่งครับ คารินบันนี่ครับผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร limited นะครับนะต้องเป็นตัวหลักครับผมในเรื่องของการทำ damage ให้กับตัวของเปโรซิล่าแน่นอนครับผมว่าตัวละครตัวนี้บางท่านอาจจะไม่มีนะครับรวมถึงบางท่านอาจจะไม่ได้เปิดซะด้วยซ้ำนะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับนะแต่ ต้องถามว่าช่วงนี้เพชรตัวเองกำลังมีน้อยเนี่ยตัวส่วนนี้คงต้องยอมปล่อยไปนะเพื่อไปรอเล่นตัวอื่นครับ แต่ยอมรับว่าเก่งจริงๆนะครับผมนะแน่นอนครับผมการใช้งานต้องขึ้น 5 ดาวปืน2ขึ้นไปถึงจะคุ้มค่า นัตสึนะครับผมตัวแท้งครับผมในการลง raid boss เปโรซิล่าครับตัวละครตัวนี้ขั้นต่ำ5ดาวปืน1ขึ้นไป มุสกินะครับผมนะตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถลงได้เปโรซิล่าและก็บอสโกสนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานขึ้น 5 ดาวปืน2ครับ อุ้ยนะครับผมนะตัว support ครับนะตัวละครตัวนี้ไม่จำเป็นต้องปั้นปืนอะไรมากมาย แต่ให้เน้นในเรื่องของการอัด EX skill ต้องเต็มนะเพื่อทำการลดในส่วนของค่า cost ต่างๆ ตัวละครตัวนี้ครับผมขอแค่ลงไปไม่ตายก็ถือว่าพอแล้ว ดังนั้น 3 ดาวก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว แต่อย่างที่บอกไปครับผมนะน้องแกก็มีความเสี่ยงในการใช้งานลง raid boss เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดโชคดีปั้นเสร็จได้ก็ปั้นไปนะครับนะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ต้องรีบก็ให้น้องแกอยู่ 3 ดาวไปก่อน ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ต่อไปนะครับผมอิโรฮะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ได้ดีครับผมในเรื่องของการลง raid boss กับ arena นะถ้าเกิดใครอยากจะให้เทพๆก็ 5 ดาวปืน 1 ขึ้นไปนะครับนะสามารถใช้งานได้แต่ 5 ดาวปืน 1 ละแต่ถ้าเกิดใครจะขึ้น 5 ดาวปืน 2 ก็ไม่เสียหายนะครับ ตามผมตัวของฮาซึโกะนะครับผมตัวแท้งนะครับผมนะและมีหน้าที่ทั้ง heal ทั้ง buff หลบหลีกให้กับปาร์ตี้พร้อมๆกันถือว่าเป็นหนึ่งในแท้งที่ทำหน้าที่ได้คุ้มค่ามากๆเพราะว่าทำสองหน้าที่ในจังหวะเดียวกันเลยเป็นทั้งตัวกันชนและก็เป็นตัวฮิวให้กับปาร์ตี้ถือว่าเป็นหนึ่งในแท้งที่ดีมากและมีประโยชน์เหลือเฟือครับ ต่อไปนะครับผมนะตัวของโนโรมิซัมเมอร์ครับตัวละครตัวนี้เป็นตัว main damage การตี raid boss ฮิโรนิมัสนะครับผมในเมืองดังนั้นเงื่อนไขการใช้ตัวละครตัวนี้แน่นอนครับผม5ดาวปืน3คือทางเลือกที่ดีสุดถ้าเกิดไม่ไหวจริงเอา5ดาวปืน2ไปก็ได้นะอย่างน้อยเขาขอประมาณสักปืน2ขึ้นไปนะครับ อีซึนะซัมนะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวหลักๆนะครับผมในการลง raid boss กดนะครับนะเพราะว่าทำ damage ได้ดีมากๆเลยและมีความสามารถในการชี้เป้าและลดต้านคีด้วยครับตัวละครตัวนี้นะครับผมนะ แน่นอนครับผม5ดาวปืน2ขึ้นไปครับ ปืน3ได้ยิ่งแจ่มเซาลีนะครับผมตัว main damage ครับผมฮิโรนิมัสในอาคารนะครับนะและก็เป็นตัว damage หลักครับผมของ damage ของอาเรียซีรีส์ด้วยนะครับ คาซุสะนะครับผมนะ main damage บอสเหลืองจนกว่ามิกาจะเข้าตู้ก็เรียกว่า 5 ดาวปืน3เป็นการลงทุนที่คุ้มมากครับโคโคนะนะครับนะหลักๆเลยน้องแกมีหน้าที่คอยฮิวให้กับปาร์ตี้และก็ต้องระวังไม่ให้น้องแกตายดังนั้นเนี่ยควรจะยืนครับผมอยู่ที่ประมาณ4ดาวขึ้นไปแต่ถ้าเกิดใครที่ลงด่านยากๆนะครับผมนะประมาณ raid boss นะครับผมระดับ Insane หรือ Torment ขึ้นไปก็แนะนำทำเผื่อไปเลยครับผม5ดาวปืน1ขึ้นไปนะครับ โลกะนะครับผมนะเป็นตัวละครที่ใช้ในได้ทั้ง raid boss ฮิริมัสและสามารถเอาเป็นตัวลง arena ก็ได้นะดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ถ้าอยากให้ฮิวแรงๆฮิวคุ้มๆ5ดาวปืน2คือทางเลือกที่ดีมากครับ อุตฮะนะครับผมนะเป็นประเภทเดียวกันก็คือ main damage สำหรับ raid boss ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับผมก็คือ5ดาวปืน2ขึ้นไปหรือปืน3นะครับโนอาครับผมหน้าที่หลักคือการชี้เป้าและลดพลังป้องกันครับดังนั้นตัวละครตัวนี้จึงไม่จำเป็นต้องปั้นให้ปืนสูงนัก3ดาวครับผมถ้าลงตี้ไม่ตายก็ถือว่าใช้งานได้แล้วแต่ถ้าเกิดใครไปลงระดับความยากที่สูงเกินไปก็แนะนำว่าทำขึ้น5ดาวก็เพื่อเป็นการ save ชีวิตครับมาเรียนะครับผมนะตัวละคร limited ครับที่จะมาพร้อมกับซีรีส์กีฬาสีซึ่งแน่นอนครับผมว่าฮิลดีมากนะดังนั้นเนี่ยแต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานของน้องแกก็คือน้องแกจะฮิวตัวละครที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราปั้นหรือตัดทีมมาไม่ดีน้องแกอาจจะไม่ได้ฮิวเป้าหมาย target ที่เราต้องการได้นะแต่ดังนั้นเนี่ยพยายามเน้นครับผมในเรื่องของการ ทำดาวนะครับผมประมาณ 4 ดาวขึ้นไปก็ถือว่าโหดแล้ว และเช่นเดียวกันนะครับผมนะนอกจากการใช้ลง raid boss ฮิโรบัสแล้ว ยังเป็นตัวละครที่ดีมากครับผมในเรื่องของการสอบประมวลผลสายโจมตี เวลาต้องการฮิวตะเกียงหรือฮิวตัวหุ่นนะครับนะมาเรียนี่ช่วยได้เยอะเลย เซเรนาคริสต์มาสครับผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครทั่วไปนะครับผมนะเป็นตัวละคร buff คี buff damage เหลืองครับผมจึงเป็นตัวละครที่ support ได้ดีครับผมในการลง raid boss เหลือง นะแต่ตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกไปครับผมเป็นแค่ตัว support ดังนั้น ไม่ต้องปั้นให้สูงนักครับนะประมาณ 5 ดาวปืน1ไม่ให้น้องแกตายก็ถือใช้ได้ละถ้าเกิดน้องแกลงไปไม่โดน damage มากเนี่ย5ดาวปืนต้องบอกว่า3ดาวยังใช้งานได้เลยนะ ฮารุนะนะครับผมนะปีใหม่ครับผมเป็นตัวละครเสริมครับผมสำหรับสายของ raid boss ไคเดนเจอร์ซีรีส์นะครับผมนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าเป็นตัวละครที่เตรียมความยากดับ Torment ฮะ ซากุระโกะนะครับนะก็เป็นตัวที่เอาไว้ลง raid boss Ghost นะครับนะตัวชี้เป้าและทำ damage ได้ในเวลาเดียวกัน นางงิซาครับผม raid boss ฮิโรดิมัสนะครับนะทำ damage ได้ดีมากๆ และก็ทำให้ damage สายคีสีแดงโหดขึ้น โทกิครับผมตัวเจาะเกราะและก็ทน damage สีแดงได้ดีมาก ก็เป็นตัวละครหนึ่งครับผมที่เป็นในเรื่องสำคัญกับเรื่องของการทำ damage ดังนั้นตัวละครตัวนี้ 5 ดาวปืน2ขึ้นนะนางงิซาเช่นเดียวกันครับผม 5 ดาวปืน2ขึ้น เพื่อจะได้ damage ที่ถูกใจนะ ส่วนซากุระโกะนี่ก็ 5 ดาวปืน2ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาน้องมาแค่ชี้เป้าก็สามารถทำได้นะ ก็เอามาแค่น้องแกไม่ตายก็ถือว่าใช้ได้ละ อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะเหล่าตัวละครเทพใช้ยาวนะครับผมต่อไปครับผมเทพใช้บ่อย บางคนสงสัยครับผมอะไรวะคือใช้ยาวกับใช้บ่อยนะครับ หลักๆเลยก็ตามที่บอกนะครับนะใช้ยาวครับผมก็คือปั้นมาเนี่ยคือใช้ยาวๆได้แน่นอน ส่วนใช้บ่อยนะครับผมก็คือช่วงเวลานี้นะครับนะมีการหยิบจับตัวละครตัวเหล่านี้ออกมา อย่างค่อนข้างจะถี่บ่อยมาก แต่ในอนาคตจะมีใครมาแบนหรือใครมาเบียดตกระดับอันนี้คงต้องรอดูต่อไปนะฮิบิกิครับผมตัวสำคัญใช้ในการลง Challenger ทั่วไปรวมถึง raid boss ก็ยังใช้งานได้ arena ก็ใช้ดีครับลุงโฮครับผมนะความสามารถในเรื่องของการทำ CC และก็สามารถเป็นแท้งเหลืองได้เวลาเจอ damage ฟ้าที่ดี ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งครับนะแน่นอนครับผมว่าควรจะขึ้น 5 ดาวปืน1ขึ้นไป อิซินะครับผมตัว key หลักในการตี damage ชิโรคุโระในอาคาร คารินนะครับนาตกความจริงน้องแกไม่ได้อ่อนลงเลยเพียงแต่ว่ามันมีตัวอื่นมาเก่งเทพแทน ก็เลยโดนเบียดตกมาเท่านั้นเอง damage ครับผมในส่วนของสถานที่กลางแจ้งยังน่าสนอยู่นะสำหรับตัวของคาริน ชิโรโกะนะครับผมเป็นตัวละครใช้งานทั่วไปได้ดีมากค่า cost ถูก สามารถใช้ในการลุย Challenger สามารถลุย raid boss ไคเดนเจอร์ได้ด้วย สุมิเระนะครับนะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้ลงทั้ง arena และก็ยังสามารถเป็นตัวหลักครับผมในการตีทำ damage ความเสียหายกับ raid boss เชเซต ซูรุกิครับผมประเภทเดียวกันสามารถลง arena ก็ได้ลุย raid boss เชเซตได้ก็ดี ยุสึครับผมนะเจ้าแม่ยิงงูระเบิดนะครับนะเป็นตัวละครที่ยังไงก็บังคับต้องขึ้น 5 ดาวปืน 3 เพื่อดึงศักยภาพครับผมให้ดีที่สุดและก็ต้องใช้กับพวกสาย critical ซีดีด้วยก็คือตัวของอาโกะนะครับ มาชิโร่ซัมเมอร์ครับผมตัวละครที่ เอาไว้ลง arena นะครับนะเป็นตัวยิงซึบกิครับและแน่นอนนะครับผมนะยิ่งสนามนะครับผมมีความเหมาะสมมากเท่าไหร่มาชิโร่ก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นแต่การใช้งานครับผมนะก็คือต้องดูนะครับผมว่าซึบกิฝ่ายตรงข้ามเขากี่ดาวถ้าเกิดซึบกิฝ่ายตรงข้ามเขาดาวเยอะอันนี้ก็น่าจะลำบากแล้วล่ะ ยูริครับผมเป็นตัวละครที่สามารถลุยได้ทั้ง2ตัว raid boss ฮิโรมัสกับไคเตนเจอร์ครับผมแต่ไม่โดดเด่นทั้งคู่ถือว่าเป็นตัวละคร limited ที่ตก meta มาแล้วแต่รวมๆแล้วยังสามารถเอามาใช้งานได้ดีอยู่ครับสายาครับผมลำลองตัวนี้เป็นตัวทำ damage กับ raid boss เชเซตนะครับนะใน กลางแจ้งนะครับนะ ชินสึออนเซนครับผมตัว buff นะครับผมให้กับตัวของอิซึนะและก็ยังมี skill ต่างๆครับผมที่ buff speed ให้กับปาร์ตี้ได้ด้วยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโอเคมากมารีนานะครับผมนะตัวหลักในการป่วน arena นะครับนะ สากินะครับผมนะตัวลง stun CC HOD และก็ยังสามารถใช้งานได้ดีครับผมในพื้นที่ในเมืองได้ด้วย สุคุโยะครับผมแท้งหลักนะครับผมกับการลง raid boss ฮิโรนิมัสนะครับนะขออภัยครับผม raid boss ไคเตนเจอร์นะครับนะเป็นตัวละครที่สามารถจะทนถึก damage ได้ดีมากๆและน้องแกก็สูงจนน้องแกเป็นกังวลเลย โมเอะนะครับผมนะเป็นตัวหลักครับผมในการทำ damage raid boss เชเซต5ดาวปืน1ขึ้นไปแต่เอาจริงนะต้องบอกเลยว่าควรต้องทำประมาณ5ดาวปืน2 ส่วนซุคุโยะเนี่ยประมาณ4ดาวก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะ อายาเนะนะครับผมนะเอาไว้แทนสำหรับคนที่ไม่มีมุสกิปีใหม่นะครับผมนะก็สามารถใช้ตัวละครอายาเนะครับผมปั้นมาเพื่อแก้ขัดได้ด้วยอย่างน้อยตัวละครตัวนี้นะครับผมนะเป็นตัวละครที่เอาไว้ buff damage ให้กับสีฟ้าก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนมากครับสำหรับตัวของอายาเนะซัมเมอร์ ขออภัยครับผมอายาเนะบันนี่นะครับผมขออภัยนะครับผมไม่ใช่ซัมเมอร์นะอายาเนะบันนี่นะครับนะ คณะครับผมนะตัว damage หลักครับผมนะ skill คล้ายๆวากาโมเลยก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนแต่ต้องบอกเลยว่าสีเหลืองเนี่ยคนคู่แข่งเยอะมากนะเอมี่ครับผมนะตัวเอาลง raid boss ไคเดนเจอร์นะครับนะในกรณีที่ไม่มีซึคุโยะเพราะว่าซึคุโยะอ่ะได้มาก็ปั้นยากนิดนึงแต่ก็ค่อนข้างจะโหดแต่ถ้าเกิดเราไม่มีของเราสามารถใช้เอมี่ครับผมปั้นแทนได้น้องแกก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยเช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะครับผมนะนี่คือเหล่าตัวละครเทพใช้บ่อยที่เราจะมีการหยิบจับมาใช้งานค่อนข้างบ่อยครับต่อไปครับผมก็คือเหล่าตัวอวยทั้งหลายตัวอวยนะครับผมนะบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับนะเพียงแต่ว่าการจะดันตัวอวยเหล่านี้ให้สามารถขึ้นมาใช้งานได้อย่างจริงจังครับมันก็อย่างที่บอกแล้วครับตัวอวยครับผมนะก็ต้องมีการอวยถึงระดับหนึ่งถึงสามารถใช้งานได้อาริสนะครับผม damage ดีนะแต่ว่า raid boss มันไม่สมพงษ์ก็รอต่อไปนะครับนะฮิดะครับผมนะก็ไปใส่ auto attack ก็ได้ยิงธรรมดาก็ได้นะครับผมถือว่าโหดเหมือนกันทั้งคู่ มาชิโร่ครับผมตัวทำ critical นะครับผมบังเกอร์ใน arena ตัวของอิซึมินะครับผมนะก็คงจะไปไล่แดกขยะต่างๆแล้วครับนะน้องแกถ้าเกิดใช้งานดีๆก็ถือว่าโหดดีนะ เนรุนะครับผมนะเป็นตัวละครที่เก่งด้วยนะและอนาคตก็จะมีของรักเข้ามาเพิ่มอีกทีหนึ่งก็น่าจะโหดขึ้นแน่นอน ต่อไปก็เหล่าตัวละครฮีด้านะครับผมนะตก meta มาตามปกติไปชิโรโกะไรเดอร์นะครับนะก็เป็นตัวละครที่เน้นอวยเป็นหลักเลย มีใครพิเศษอีกไหมในนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมนะเนรุบันนี่ก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะอาซึนะก็ต้องมีของรักก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้จริงจังขึ้นไป ตัวของอารุปีใหม่นะครับผมตัวละครตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายตัวออกมาแย่งผลงานตัวของอารุปีใหม่เรื่อยๆนะ เซริก้านะครับผมนะตก meta เพราะว่าการมาของโมเอะครับ จิฮิโร่ครับผมนะก็เป็นตัว CC บอสเหลืองแต่ต้องรอให้มีเลบอสเหลืองออกมาก่อนนะถ้าไม่มีก็ลำบากละ เซน่านะครับผมนะตัว dummy ล่อเป้าครับผมชิโร่คุโร่ให้ปาระเบิด พิโบลี่นะครับผมนะตัวเพิ่มนะครับผมในส่วนของระยะและก็เช่นเดียวกันคอย support ปาร์ตี้ได้ดีมากอีกตัวหนึ่ง มิยูครับผมตัวแท้งลง raid boss HOD ครับ เอ้ยไม่ใช่ครับผมมิยาโกะนะครับมิยาโกะนะเอาตัวแท้งลง raid boss HOD มิยูครับผมเป็นตัวที่เน้นในเรื่องของการทำฮิตเป็นหลักเลยก็ส่วนใหญ่จะเป็นพูดถึง raid boss บีน่ามากกว่า มิสกิกับฮิโอริครับผมเป็นตัวสำคัญครับผมสำหรับ RS Squad นะครับนะก็เอาไว้จัดทีม RS ไว้ลงได้เลย วากาโบซัมนะครับผมคล้ายๆกับตัวของจีฮิโร่นะเน้นเรื่องการทำ CC เป็นหลัก สุกุเระนะครับผมตัว burn นะครับผมนะคงต้องรอดูผลงานของน้องแกต่อไปก่อนฮานาเอะนะครับผมคริสต์มาสครับผมตัวละครตัวนี้ฮิวแต่ไม่ค่อยจะถึงขั้นเท่าไหร่ และต่อไปครับผมก็คือโคยูกินะครับผมนะตัวนี้ skill ค่อนข้างจะ random ไปนิดนึง ดังนั้นเนี่ยก็คือหวังการใช้งานหวังผลเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง นะครับนะแล้วก็ฮิฟูมิซัมนะครับผมนะหิวแสง <laughs> ต่อไปก็คือเหล่าตัวละครเฝ้าบ้านทั้งหลายนะครับผมนะก็มีประมาณเท่านี้นะครับตัวละครเฝ้าบ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่แต่ละตัวแต่ละตัวนี่คือ สุดยอดทั้งนั้นนะครับหลายๆคนไม่ค่อยกล้าใช้งานเท่าไหร่เลย ประมาณแค่นี้นะครับผมนะมิกุก็อยู่ multiverse ต่อไปนะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับที่กำลังสับสนว่าเอ๊ะเราควรจะปั้นตัวละครตัวไหนดีแน่นอนครับผมก็แนะนำตัวละครตัวนี้แหละครับนะ เนี่ยเหล่าตัวละครเหล่านี้นะครับนะโอเควันนี้ก็คงจะมารีวิวให้ครับผมหวังว่าคงชอบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ